สวัสดีค่ะ แม่ติ๊กขอแนะนำตัวก่อนนะคะ แม่ติ๊กอยู่อำเภอป่าติ้ว จังหวัดยโสธร อยู่บ้านหนองแข่เด้อจ้ะเด้อ แม่ติ๊กมีอาชีพขายดอกไม้นะคะ วันนี้จะพามาเด็ดดอกดาวเรืองที่ไม่สวยนะคะ แม่ติ๊กก็ปลูกรอบละ 1,000 ต้น ปลูกหมุนเวียนกันไปประจำประจำเด้อจ้ะเด้อ เพราะว่าแม่ติ๊กมีอาชีพขายดอกไม้ ขายพวงมาลัย ทำไร่ทำนาทำสวนด้วยนะคะ มีป่ายางนำจ้า แล้วก็อันนั้น ขายดอกไม้เป็นหลักเลยนะคะ วันนี้แม่ติ๊กสิพามาเด็ดดอกไม้จ้ะ หลังจากวันพระเสร็จเราจะมาเด็ดดอกไม้ ดอกที่ไม่สวยนะคะ อันนี้ดอกน้อยลงนะจ้า แต่ว่าเราก็ต้องดูแลนะคะ เฮาสิเด็ดดอกที่มันไม่สวย ที่มันแก่เกินไปออกนะคะ ที่เราแบบลายๆ ดำๆ นะจ้ะ เราจะเอาไปให้ปลานะคะ ดอกดาวเรืองสามารถเอาไปเป็นอาหารปลาได้นะคะ แม่ติ๊กก็เด็ดออก เด็ดออกจ้ะ เลือกดอกที่บ่งาม ที่มีครึ่งดอก แล้วก็ดอกที่มันดำๆ ที่บางทีเราก็มองไม่เห็นนะจ๊ะ เราจะเด็ดออกอย่างนี้หลังวันพระนะคะ เราจะเด็ดออกเพื่อจะไม่ให้เลี้ยงดอกเก่านะคะ เราจะได้มีดอกใหม่ไว้ใช้ในวันพระต่อไปนะคะ ถ้าเฮาบ่เด็ดออกก็สิเลี้ยงดอกเก่าอยู่หั่นจ้ะ เฮาก็เด็ดออกแล้วแม่ติ๊กก็จะเอามาให้ปลากินนะคะ อันนี้เป็นหนองธรรมชาตินะคะ ที่เป็นหนองธรรมชาติ แม่ติ๊กก็จะเทลงให้ปลากินแบบนี้นะจ๊ะ
เฮาก็สิเทลงแบบนี้ล่ะจ้ะ วันเดียวเขาก็จะกินหมดเลยนะคะนี่
เทลงให้ปลากินแล้วก็หนองปลาเลี้ยงแฮงมักเด้อจ้ะ ปลาเลี้ยงแฮงมัก แฮงหลายจ้ะ ว่าแต่เทลงเขาสิมากินแบบวันเดียวหมดเลยนะคะ
อันนี้เป็นหนองปลาเลี้ยง เราจะให้เยอะหน่อยนะคะ มีปลาปาก ปลานิล ปลาตะเพียน ปลาอีสบ ปลาหลายปลาจ้ะ แม่ติ๊กจำชื่อไม่ได้จ้ะ พ่อใหญ่ลาวเป็นคนซื้อมาปล่อยจ้ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าอีกวันพรุ่งมันจะเหลือไหม เช้าวันต่อมาเรามาดูกันนะคะ นี่ค่ะ นี่จ้า เหลือแต่อยู่เทิงโคกจ้า กับอันอยู่คาอันที่อยู่เทิงขอนลอยลองแลงจ้ะ แม่ติ๊กก็จะเอาลงไปให้ปลากินนะจ๊ะ เขากินหมดภายในวันเดียวเลยนะคะ ขอบคุณค่ะที่รับชม คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้า